หยดเดียวเสี่ยวทั้งอำเภอว่าซ่านซึ่งแรงบันดาลใจก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงที่มีความแซ่บความ fierce นะคุณผู้ชมว่าไปอ่ะแม่เมาส์ไปเรื่อย สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะช่วงนี้เนี่ยวงการน้ำหอมเนี่ยบูมหนักมากนะคะทุกคนคือตั้งแต่พี่เชมรีวิวน้ำหอมยกขาไปเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสตอบรับดีมากๆเนาะแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักน้ำหอมยกขานะคะก็เราก็เป็นคนหนึ่งอะที่บุกเบิกเรื่องวงการน้ำหอมยกขาใครที่เคยติดตามพี่เชมหรือว่าเคยดูคลิปพี่เชมรีวิวน้ำหอมยกขาก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เชมจะมารีวิวแบบเต็มๆนะคะทุกคนกับน้ำหอมที่มีชื่อว่า Jean Paul Gaultier Scandal ยกขานะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีคำถามบอกว่าพี่คะน้ำหอมเนี่ยเป็นสีอะไรพี่ก็แบบเออบอกไม่ถูกแต่ว่าพอดูไปดูมามันก็จะแบบค่อนไปทางสีพีชเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีหลายรุ่นมากๆไม่ใช่แค่แบบอ่ะเอะอะยกขาเอะอะยกขาตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะคะหลักๆตอนนี้นะก็จะมี อี ดี ที อี ดี พี By Night อ่ะอีกรุ่นหนึ่งล่าสุดจะเป็นรุ่น So Scandal นะคุณผู้ชมก็จะเป็นสีแดงออกเป็นแดงบานเย็นเข้มๆนะคะเดี๋ยวพี่เทียมขึ้นรูปให้ดูจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดคือ So Scandal ก็คือเขาได้รับนิยามมาว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมหยดเดียวเสี่ยวทั้งอำเภอว่าซ่าน คุณผู้ชมคือแบบตายละหยดเดียวเสี่ยวทั้งอำเภอนะคะก็กลิ่นเขาเนี่ยกลิ่นเขาเนี่ยก็จะมีความเซ็กซี่สมชื่อเขาจริงๆเนาะน้ำหอมยกขาหรือว่า Scandal นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มากันในหัวข้อที่ว่าน้ำหอม Scandal ราคาเท่าไหร่ครับพี่นะคุณผู้ชมก็ตัวนี้ส่วนตัวนะพี่เชมใช้เป็นตัว อี ดี พี นะคะแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆน่าจะไม่เกิน ห้าพันหกร้อย น่าจะอยู่ที่ประมาณอ่า ห้าพันสองร้อย ประมาณนี้เนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยทำไมราคามันแพงจังเลยพี่หนูหนูไม่ไหวว่ะพี่มันแพงเกินไปหนูไปดูใน King Power ก่อนไปดูในเซ็นทรัลออนไลน์หรือว่าช็อปชองปองคือเขาชอบลดราคาไงแต่ปกติราคาแบบอ่ะ ห้าพัน เหลือสัก สี่พันสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็พอลดได้ก็พอหยิบต้องได้ถูกปะอ่ะทีนี้ก็ให้ไปดูในเรื่องของราคาก่อนไปดูตามช็อปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลออนไลน์ King Power หรือว่า Convi ก็ไปดูก่อนนะคุณผู้ชมแล้วค่อยตัดสินใจซื้อแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่เคยดมกลิ่นนะคะแล้วก็แบบมีความสงสัยว่าหนูจะสามารถดมกลิ่นได้ที่ไหนบ้างนู่นค่ะ Shopee เลยไปซื้อ Shopee มาน้ำหอมแบบตัว test น้ำหอม หนึ่งมิลลิลิตร ไปซื้อมาดมถ้าเกิดถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อสำหรับชองปองนะคะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องบ้างนะคะว่าโน้ตเขามีอะไรบ้างโน้ตที่สำคัญจริงๆนะที่สำคัญจริงๆเลยแกฟรุตหนึ่งแกฟรุตน้ำผึ้งคาราเมลอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆแล้วกลิ่นที่ได้อะจะเป็นกลิ่นแขกให้นึกถึงผู้หญิงที่แบบมีความกลิ่นแขกๆแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงสายฝอสายฝออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาจะมีความเซ็กซี่มากๆเซ็กซี่ยั่วยวนเป็นกลิ่นที่ต้องบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครได้ดมแล้วอะติดใจขนาดแฟนพี่เชนยังชอบเลยนะคะทุกคนกลิ่นยกขาเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆเนาะคำถามต่อไปคือใครสามารถใช้งานได้บ้างสำหรับคนที่จะใช้งานชองปองเนี่ยต้องเป็นคนที่ดูมั่นใจคนที่ fierce แล้วก็เป็นเหมือนวัยทำงานอายุสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามขึ้นไป ยี่สิบสามถึงสักสามสิบกำลังดีนะคะทุกคนแต่ว่าใครที่ต่ำกว่ายี่สิบสามก็อาจจะดูแซ่บไปหน่อยแรงไปหน่อยแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้แหละใช้งานตามความประสงค์ของคุณนะคะถ้าเกิดคุณมีเงินคุณก็เปย์ไปเลยเต็มที่เพราะว่ามันแบบไม่ได้ตายตัวอยู่แล้วว่าคุณไม่สามารถฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนได้นึกออกปะถ้าเกิดใครมีตังค์ซื้ออาจซื้อไปจัดไปฉีดไปไม่เป็นไรเต็มที่เพียงแต่ว่าเราแค่บ่งบอกถึงอายุหรือว่าช่วงวัยที่แบบน่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้ชองปอง Scandal ตัวนี้เท่านั้นเองนะคะทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่แบบเอ้ยแกอายุต่ำกว่ายี่สิบห้ามใช้ไม่เกี่ยวกันนะคะใครมีตังก็จัดเลยเต็มที่นะคะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงตัวดีไซน์กันบ้างนะคะทุกคนชองปองถ้าเกิดพี่เชมจำไม่ผิดรุ่น Scandal เนี่ยเขาจะเปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งแรงบันดาลใจก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงที่มีความแซ่บความ fierce นะคุณผู้ชมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่เชมเพราะพี่เชมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนที่แซ่บมากเฮ้ยซึ่งไม่เกี่ยวกันนะคะว่าไปอ่ะแม่เมาส์ไปเรื่อยอ่ะเราพูดไปละไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา packaging นะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ไหนที่สำคัญคือใครสามารถใช้งานได้และสุดท้ายก็คือสีของเขาซึ่งมีการถกเถียงกันมากว่าสีเนี่ยเป็นสีอะไรสีพีชหรอชมพูหรอแดงหรอนี่ค่ะอย่างที่เห็นเลยตามกล้องนะคะทุกคนสีไหนก็คือสีนั้นแหละค่ะนะคะตามนี้เนาะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพี่เชมก็มารีวิวเป็นชองปองให้ดูนะก็หวังว่าข้อมูลที่พี่เชมเอามาในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆละกันนะคะแล้วก็ใครที่ชอบหรือว่าใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะทุกคนพี่เชมรออ่านรอตอบนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะสำหรับ Facebook พี่เชมนะคะก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยนะคะไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ ไอ จี นะคะพี่จะขึ้นตรงนี้ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย